สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนใช้เส้นค่าเฉลี่ยหรือว่า moving average เพื่อใช้เป็นกลยุทธ์ในการซื้อขายหุ้นนะครับ โดยไฟล์ที่จะใช้สอนแล้วก็จะแจกเพื่อนๆนะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อหุ้น แล้วก็เปลี่ยนจำนวนวันที่ใช้ในการเฉลี่ยราคาย้อนหลังได้ ในตัวอย่างนี้ผมใช้หุ้น CPALL แล้วก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 วันแล้วก็ 60 วันนะครับ เพื่อใช้เป็นกลยุทธ์ในการซื้อขายหุ้น ผลลัพธ์ที่ออกมาโชว์ว่าถ้าเราใช้จุดตัดของเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 วันแล้วก็ 60 วัน เราจะมีการซื้อขายทั้งหมด 13 ครั้งนะครับ โดยแต่ละครั้งก็จะมีวันที่ซื้อราคาที่ซื้อวันที่ขายแล้วก็ราคาที่ขายจำนวนวันที่เราถือครองหุ้นนะครับกำไรในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนทางขวามือจะเป็นกราฟที่โชว์ราคาหุ้น แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ โดยเส้นสีเทาก็จะเป็นราคาหุ้น ส่วนเส้นสีฟ้าก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 วันนะครับ ส่วนเส้นสีส้มเป็นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 60 วัน โดยเราสามารถดูเจาะจงเป็นรายปีได้โดยการกดที่ฟิลเตอร์ด้านบนตรงนี้ครับเราก็จะเห็นเส้นกราฟเฉพาะปี 2017 ส่วนวิธีการในการเปลี่ยนจำนวนวันที่ใช้ในการหาค่าเฉลี่ยย้อนหลังนะครับ เราสามารถทำได้โดยใส่ตัวเลขไปในช่องตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเฉพาะค่าเฉลี่ยของเส้นยาวนะครับ จาก 60 วันเป็น 100 วัน หลังจากนั้นเราก็กด Data แล้วก็กด Refresh All นะครับครับเราจะสังเกตได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นกราฟสีส้มตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยระยะยาว ก็จะมีความผันผวนน้อยลง เพราะว่าเราใช้ระยะเวลาในการเฉลี่ยย้อนหลังเพิ่มขึ้นจาก 60 วันเป็น 100 วันนะครับ ส่งผลทำให้เกิดสัญญาณในการซื้อขายน้อยลง ซึ่งจะเห็นได้จากจำนวนครั้งในการซื้อขายที่ลดลงจาก 13 ครั้งเหลือแค่ 9 ครั้งนะส่วนในการเปลี่ยนชื่อหุ้นที่เราจะมาทดสอบกลยุทธ์การซื้อขายนะครับ เราสามารถนำชื่อหุ้นที่เราเตรียมข้อมูลราคาไว้แล้วมาใส่ในช่องนี้นะครับ ส่วนวิธีการเตรียมข้อมูลราคาเพื่อนำมาใช้นะครับ ผมจะอธิบายเพิ่มเติมในวิดีโอตอนหลังนะครับ หุ้นที่ผมได้ทำการเตรียมข้อมูลราคาไว้แล้วคือหุ้นท็อปนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นท็อปนะครับกด Data แล้วก็กด Refresh All นะครับเรารอสักครู่ก็จะได้ตารางการซื้อขายกราฟราคาหุ้น แล้วก็ค่าเฉลี่ยของหุ้นท็อปตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปัจจุบันนะครับ ตามที่ได้เตรียมข้อมูลมา เราลองมาดูสูตรในการคำนวณราคาเฉลี่ยเคลื่อนที่หรือว่า moving average นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะคำนวณราคาเฉลี่ยย้อนหลัง 5 วันของวันที่ 15 มกราคมปี 2016 นะครับแล้วก็จะใช้ราคาย้อนหลังไป 5 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 มกรานะครับนำมาเฉลี่ยกัน ยิ่งเราใช้จำนวนวันในการหาค่าเฉลี่ยของราคามากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ราคาก็จะมีความ smooth มากขึ้นเท่านั้นนะครับ สามารถบอกแนวโน้มในระยะยาวได้ดีขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาได้ช้ากว่าเส้นที่ใช้จำนวนวันน้อยในการเฉลี่ยนะครับ โดยในภาพนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้น เส้นที่ตอบสนองต่อการขึ้นของราคาได้ดีที่สุดก็คือเส้นที่ใช้ค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 10 วันนะครับ รองลงมาก็คือเส้นที่ใช้ค่าเฉลี่ย 50 วัน ส่วนเส้นที่ตอบสนองช้าสุดก็คือเส้น ราคาเฉลี่ยย้อนหลัง 100 วันนะครับเช่นเดียวกับแนวโน้มขาลงนะครับ เส้นที่ใช้ค่าเฉลี่ย 100 วันก็จะตอบสนองต่อการลงของราคาหุ้นได้ช้าสุดนะครับ ส่วนเส้นที่ตอบสนองราคาหุ้นไวสุดก็คือเส้นที่ใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลัง 10 วันนะครับ ในกรณีที่ราคาหุ้นเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยที่ใช้จำนวนวันเยอะก็จะแบนราบเป็นเส้นตรงนะครับ ส่วนเส้นที่ใช้ค่าเฉลี่ยน้อยก็จะเคลื่อนที่ตามการขึ้นลงของราคาหุ้นนะครับ เราจะใช้คุณสมบัติที่แตกต่างกันของเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นและก็ระยะยาวนะเพื่อมากำหนดสัญญาณในการซื้อขายโดยกรณีถ้าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตอบสนองต่อการขึ้นของราคาหุ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้เกิดการตัดกันของเส้นแนวโน้มระยะยาวก็จะเป็นสัญญาณของขาขึ้นนะครับ เราก็จะกำหนดว่าเป็นสัญญาณในการซื้อในทางกลับกันนะครับ ถ้าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตอบสนองต่อการลงของราคาหุ้นทำให้ตัดกับแนวโน้มของราคาหุ้นระยะยาว ก็จะเป็นสัญญาณของแนวโน้มขาลงนะครับ ก็จะกำหนดให้เป็นสัญญาณขายโดยในหุ้นตัวอย่างท็อปเนี่ยครับก็จะมีทั้งเทรนขาขึ้นแล้วก็ขาลงอย่างชัดเจนนะครับ สังเกตได้จากเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันนะครับ โดยระหว่างทางก็มีสัญญาณซื้อขายเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ โดยการซื้อที่มีกำไรมากที่สุดแล้วก็ถือครองหุ้นนานที่สุดเกิดขึ้นปี 2017 จนถึงปี 2018 โดยสัญญาณซื้อเกิดขึ้นประมาณเดือน 1 ปี 2017 เมื่อเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันเคลื่อนที่ขึ้นตัดกับเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันที่ราคา 72 บาท หลังจากนั้นก็อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันตลอดมาจนกระทั่งเดือน 3 ปี 2018 นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย 5 วันก็เคลื่อนที่ลงตัดกับเส้นค่าเฉลี่ย 100 วัน เกิดเป็นการเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงเป็นสัญญาณขายที่ราคา 98 บาทนะครับทำให้เราได้กำไร 36% ระยะเวลาในการถือครองหุ้น 274 วันครับส่วนวิธีการหาข้อมูลราคาหุ้นนะครับ ผมจะใช้โปรแกรม Aspen for Browser นะครับ คลิกตรงชาร์ตนะครับ แต่ชื่อหุ้นผมจะเอาหุ้น AOT เสร็จแล้วเลือก Time Frame เป็น Day นะครับ แล้วก็ชนิดของชาร์ตเป็นแบบ Line เรากดตรง Property นะครับ Data แล้วก็ Remove Gap หลังจากนั้นเราก็กดเครื่องหมายลูกศรเข้าหากันนะครับ เพื่อย่อช่วงเวลาให้มากขึ้นในหนึ่งหน้า เข้ามาข้อมูลเก่าสุดจะอยู่ปี 2015 นะครับ ข้อมูลใหม่สุดก็คือปัจจุบัน หลังจากนั้นเราก็กด export เอาเฉพาะ price data อย่างเดียว หลังจากนั้นเราก็เซฟเป็น text file นะครับ ให้อยู่โฟลเดอร์เดียวกับไฟล์ Excel เรา ลองเปิดดูก็จะได้ข้อมูลวันที่แล้วก็ราคาหุ้นนะครับ กลับมาที่หน้า Excel นะครับ ใส่ชื่อหุ้นเป็น AOT หลังจากนั้นกด Data แล้วก็ Refresh All นะครับ เราก็จะได้ตารางการซื้อขายอันใหม่นะครับ แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นกราฟราคาหุ้น แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นและก็ระยะยาวนะของหุ้น AOT โอเคครับ ในคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับ